สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ยายอ้อยจะเอาฮอลง เป็นท่อน้ำสักโครกนะคะเนาะ
ได้เงาสีขาว
จะวางท่อจ้ะ
คือว่าสีขาวคือ
ให้คนนุ่มมาซอยให้ลูก
โอ้มันเป็นตะขาบที่เดียวนี่
ใส่เสื้อลูกชายยายอ้อย อันนี้ก็หมูรุ่นน้อง มีหมูเพิ่น ตะพบกับสร้าง จะเอาฮอลง จะวางคอเห็ดวางคอน้ำอันนั้นนะคะเนาะเอิ้นอย่างน้ำเสียหอน้ำเสียหอน้ำสักโครกเฮา
โอ้เสียก ทำไปพุ่น
เดี๋ยวเสียกสั่นพ่อมัน
พ่อ
เราไปเสียบอีกว่า
ขยันขยันขยันไหนมาจาก
ทางนั้นยุ่ง เออ
น่ะ ดึงเลย เออ
จะวางคอ
แต่ว่าตัวเพิ่นมัด
ตัวนี้เรียนแล้ว ตัวนี้
วางคอนะคะเนาะวางคออัน น้ำอันสักโครก พอระบายน้ำสักโครก ห้าหนุ่ม มาซอยกัน
ตั้งไงซะเลย
นี่ฟิว
ตีนระวังตีนระวังตีน
สองฟองเลย
สำบายตัว
แต่ว่าตัวนี้ต้อง พิธีพิธันหน่อยเพราะว่ามันต้อง
เอายับเอา
เอาไปลงก่อนจะค่อยอันนั้นเนาะ
ข้างก่อน
ตรงบัว
แม่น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 
เอาลุง
ดึงอีก
ดึงมาทางนี้
ยังไงครับนึง นึงครับว่าครับ
จับไป อู้
เคลียร์ครับ
ต้องมีวิธีแล้ว
เดี๋ยวได้เมื่อกี้เนี่ยโอเคแล้วครับ
เอา
เอาวะ
ได้ซ้ำนี่ละ
เอาดิฮอที่สามจ้ะอย่าอ้อยเอาลงสามฮอมาข้ามมาฮอหบข้ามมา <laughs> อย่าอ้อยไปพูดกับ
คือมันหัวเสียพอดอ่ะ
ไปเก็บดึงขึ้น
ดึงทั้งพุ่นที่ เดี๋ยวลุงไปทั้งพุ่นลุงไปพุ่นก่อน
ข้ามมาข้ามมา
เดี๋ยวเด้อ
<laughs>
หน่อยนึงเอาเยี่ยมพี่
จับไปจับไป
อยู่ดึงไหม
ทางใดไปทางใด
เปี้ยเลยนี่มันต้องลงเลยนี่
นิดนึง
มา
มาทางใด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 เอาทางพ่อกับพ่อเอาอย่าอ้อย
ดึงมาที่ลุง โอ้ตาย
มันสู่คนบ่ได้ไปเจ็บ
ไหนบ่
ปวดแล้ว
ลงไป
ลงไปโลด
ไปทางนั้น
ง่ายสุด
หอมเลยปะ
ลงห่อที่ซีแล้วเพื่อนๆย่าเดี๋ยวไปซื้ออีกอยู่จ้ะย่าไปสั่งอีกห่อหนึ่งอยู่
เนี่ยเกือบยาแล้วไอ้ลุงเดี๋ยวไป
ดึงไหม ว้าแล้ว
ค่อยๆ
ปีนกันเอา
วางห่อน้ำเสียนะคะเนาะวางห่อซักโครก
อยู่ดึงไหม
สูงกันงาน
เออ
เป๊ะแต่ข้างในตรง
เกือบพุ่นเกือบพุ่นเนี่ย
เดี๋ยวลงไปเอา
โมเมนต์มาล่างเขายังหมูเลย
แล้วจ้ะเพื่อนๆอย่าอ้อยวางห่อ วางห่ออันยังก็วางห่ออันน้ำซักโครกเนาะ
หน้าอยู่ตะกี้
แต่ว่าบ่ห่ออยู่จ้ะจะ วางสี่ห่อแล้วละเอียดเอานั่นอยู่มันห่อกระเทิน ห่อกระเทินจ้ะหันสี่ก็ห่อสี่ห่อก็ยักตำหันเอาห้าห่อก็อีอันสูงโพดแต่ว่าอย่าอ้อยสั่งมาใส่อีกห่อหนึ่งอยู่จ้ะเพื่อนๆมัวแต่อันปรึกษากันเลยบ่ได้ให้ ละเอียดจ้าพันนี้ละจ้าเพื่อนๆ